สำหรับ Suzuki Invictor นะครับ จะวางจำหน่ายอยู่เหนือ Suzuki Grand Vitara นะฮะ และก็มีระบบส่งกำลังเป็นแบบไฮบริดเท่านั้น และจะมีการเปิดตัว Suzuki Invictor ในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ในประเทศอินเดีย ภายนอกของ Suzuki Invictor นะครับ จะมีการดีไซน์ใหม่เพื่อให้แตกต่างจาก Toyota Innova Hycross นะฮะ เริ่มจากทางด้านหน้านะครับ จะมีการดีไซน์ใหม่ โดยที่มีแผ่นโครเมียมติดอยู่ทางด้านหน้านะครับ ไฟหน้ามีการดีไซน์ใหม่ด้วย รวมถึงกันชนหน้า ส่วนล้อนั้นก็จะเป็นล้ออัลลอยลายใหม่ รวมถึงไฟท้ายนะครับ ก็จะมีการดีไซน์ใหม่ ส่วนภายในนะครับ ก็จะมีเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะฮะ ซันรูฟแบบพาโนรามา เบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบระบายอากาศ เครื่องปรับอากาศแบบ Dual Zone ส่วนระบบ Infotainment นะครับ จะมีหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว ระบบเสียงเป็นแบบ เจ บี แอล นะฮะ มีลำโพงอยู่ เก้า ตัว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และ เอ ดี เอ เอ เอส ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ สำหรับภายในของ Suzuki Invictor Suzuki Invictor นะครับ ก็ผลิตอยู่ในโรงงานของ Toyota นะฮะ ในบิดาดี ในทามาทากานะครับ ซึ่งในสายการผลิตนี้ก็ผลิตควบคู่ไปกับ Toyota Innova Cross ไปด้วยนะฮะ ในส่วนของแพลตฟอร์มของ Invictor นะครับ จะใช้แพลตฟอร์มของ Toyota ที เอ็น จี เอ ซี และระบบส่งกำลังจะเป็นแบบไฮบริดนะฮะ ส่วนใน Toyota Innova Hycross นะครับ ระบบส่งกำลังจะเป็นแบบเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร แต่ก็มีตัวเลือกของในระบบไฮบริดมาให้เลือกด้วย ส่วนระบบไฮบริดของ Invictor นะครับ จะมีกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที นะครับ ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดยี่สี่ กิโลเมตรต่อลิตร Suzuki Invictor นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นแฝดเดียวกับ Toyota Innova Hycross นะฮะ เพราะมีแพลตฟอร์มเดียวกัน บอดี้เดียวกันนะครับ ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะฮะ สำหรับในแต่ละค่ายเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งดูจากบอดี้รถแล้วนะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นนะ ของค่าย Suzuki นะ แต่คิดว่าคงไม่เอามาขายในเมืองไทยนะ